ที่อยู่ที่นี่ให้มีสันติสุขมากมายกับท่านด้วยพระบิดาเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงให้มีสุขภาพแข็งแรงจากสองท่านที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้าของท่านได้รับการรักษาให้หายเป็นปกติพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าวันนี้ขอพระองค์ทรงให้มีหนุนใจกำลังใจมากมายกับสองท่านให้มีความสุขให้มีความชื่นบานได้เชื่อว่าในหัวใจที่ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนตาอาเมน
อาเม
เอออาเมนแปลว่าเป็นไปตามนั้นนะครับ พระองค์ทรง มีแผนการที่ดีต่อครอบครัวนี้ และพระองค์ทรงรักห่วงใยต่อครอบครัวนี้มากมาย สำหรับพ่อกับลูก มีภายนอกของท่านลำบาก